สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมสวนผลไม้นะครับ นี่นะครับ สวนผลไม้ <laughs> สวนผลไม้ครับไว้กินกับส้มตำนะครับผม นี่นะครับ ผลไม้นะครับ ใครทราบชื่อนะครับ ใครทราบชื่อว่าผลไม้ชนิดนี้ชื่อว่าจังไดนะครับ โอ้นี่ผมให้ฟรีเลยนะครับเด้อผู้ใดอยากได้ มาหาเก็บเอาเลย เต็มเลยครับ ริมคลอง ริมคลองส่งน้ำนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องปลูกครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยตามธรรมชาติครับ ไม่ต้องปลูก ผลไม้ชนิดนี้ดีนะครับไม่ต้องปลูก เป็นแถวยาวเรียงเลย ครับผมใครทราบชื่อผลไม้ชนิดนี้กินได้ฮอดฮอด กินได้ทั้งยอดนะครับ ยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนไว้กินก็ไป ส้มตำ <coughs> นะครับ หรือผู้ใดที่ มีวิธีกิน กินกับอย่างแน่ได้อีกแล้วก็ แนะนำหรือเม่นกันเข้ามานะครับว่า ผลไม้ชนิดนี้ <laughs> กินกับอย่างไรแน่นะครับ แต่ภาษาอีสานเขาเอิ้นนะ ทางบ้านผมนะครับเอิ้นก็จะเอิ้นว่า ผักกระเฉดนะครับผักกระเฉด ผักกระเฉด ภาษากลางก็เอิ้นกันมาครับ <coughs> อันนี้ก็ภาษาอีสานบ้านๆเพิ่นเอิ้นผักกระเฉดนะครับไว้กินกับ ส้มตำ หรือตำอิหยังต่างๆเข้ากันดีขนาดครับผมแนะนำกันเข้ามา นี่นะครับ ผู้ใดอยากได้นะครับฟรีครับตลอดเส้นทางของคลองส่งน้ำนะครับ โอเคครับผม